หลังจากที่เรากำหนด น้ำหนักกระทำเป็นแต่ละกรณีนะครับ เราต้องเอาแต่ละกรณีมา combine กันนะครับ ผมจะมาที่เมนูข้างบนนะครับ คือเมนู load นะครับ มาตรงคำว่า manual combination นะครับ Nature ก็เป็น dead ผมกดโอเคก่อนนะครับ มันจะเกิดหน้าจอใหม่คือหน้าจอ combination load นะครับ คราวนี้ผมเลือกที่เป็น dead load นะครับ Factor ผมกด หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดสี่ แล้วกันนะครับ แล้วก็ย้ายไปทางขวานะครับ อ๋อ wall ก็เป็น หนึ่งจุดสี่ ด้วยนะครับ Live load ผมเป็น หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ผมกด Apply กด Close คราวนี้มาดูตรงนี้ฮะมันจะมีกรณี Combine Load เกิดขึ้นเป็นกรณีที่ห้าเมื่อกี้ที่เราตั้งเนี่ยฮะ เนี่ย พอเรากดแล้วมันจะเป็นน้ำหนักที่ว่า เกิดจากการรวมกันตาม factor ที่เราตั้งเมื่อกี้คือ หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดเจ็ด อันเมื่อกี้นะครับ อันนี้เราอยากดู table มาที่มุมล่างขวานะครับ มา table อยากจะดูว่า load combination กันยังไง เรากดโอเค นี่ฮะ มันจะเกิดหน้าจอใหม่ มันก็จะบอกว่ากรณีที่ หนึ่ง สอง สี่ เนี่ย ไปคูณ factor หนึ่งจุดสี่ กรณีที่ สาม คูณกับ หนึ่งจุดเจ็ด ก็เป็นไปตามโค้ดที่เรา ต้องการออกแบบนะครับ edit ได้ไหม edit ได้ครับ คือมาตรงแท็บตรงนี้ edit edit จากหน้าจอของ table ตรงนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเราดูเสร็จแล้วเนี่ย สังเกตดูครับ ถ้าเราอยากกลับไปมุมมองเดิมเรามาตรงนี้ครับ กดไปตรง view หรืออยากไปดูตรงนี้ก็ได้ หรืออยากจะกดปิดไปเลยก็กดปิดตรงนี้นะฮะ ไอ้ตรง load combination ก็หายไปแล้วนะครับ สังเกตดูว่าตรงฟังก์ชันของ table เนี่ย มันจะมีหลายอันให้เราดูได้นะครับ อย่างกรณีว่าดูของ node กับ bar ก็ได้นะครับ กดลองกดโอเคดู บางทีเราอยากดูข้อมูลอะไร เราสามารถดูได้ เราอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ อย่างกรณีนี้ถ้าเรารู้ว่าเราอยากจะเปลี่ยนขนาดเสา เป็นเท่าไหร่ ขนาด strength คอนกรีตเป็นเท่าไหร่เราก็เปลี่ยนจากหน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับ มาดูตรง node บ้าง node ก็จะบอกว่าตรงนี้เป็นอะไร support เป็นอะไร นะครับ node นี้ถูก fix อยู่ แสดงว่าเราอาจจะรู้ได้ว่าได้ว่ามันคือ support นั่นเองนะครับ แล้วก็กดปิดไป บาร์เราก็กดปิดไปนะครับ หลังจากที่เรา combine load เรียบร้อยแล้ว ลองกด calculation ก่อนเลยนะครับ มุมบนนี้ครับ